บทที่หกสิบห้าคำพูดต่อไปก็คือ แตก แตก เสียงของส้นรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นปนเป็กลืนไปกับสายฝน หญิงสาวกางร่มยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนด้วยท่วงท่าสง่างามเธอเป็นคนสวยผิวขาวเรือนผมสีเงินยวงเป็นลอนและดวงตาลึกล้ำอันเย้ายวน เธออยู่ในเสื้อสตรีสีขาวกระโปรงทรงเอสีม่วงถุงน่องลายลูกไม้สีดำและส้นสูงสีดำช่วยเสริมความเซ็กซี่เข้าไปอีก แคโรไลน์ยกร่มขึ้นพลางมองสำรวจร้านหนังสือตรงหน้าเธอแล้วสูดลมหายใจรับอากาศอันเย็นชื้นเข้าปอด นี่แหละคือเป้าหมายการประเมินในครั้งนี้ โซนระดับ เอส ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม ร้านหนังสือที่ดูปกติธรรมดาแต่อดีตอัศวินแห่งแสงอับราฮัมโจเซฟกลับเขียนมันลงไปในแฟ้มคดีล่าสุดด้วยตัวเอง อีกอย่างรายงานนั้นถูกส่งมาหลังจากรวมข่าวกรองที่กระจัดกระจาย ร้านหนังสือนี้มีอิทธิพลอย่างมากในเหตุการณ์กระจกมนตราแถมยังเร่งการล่มสลายของหมาป่าขาวกับลัทธิสีชาติแบบอ้อม ฮ่าฮ่า อีกทั้งเจ้าของร้านหนังสือยังทำให้โจเซฟตัดสินใจที่จะมอบดาบปีศาจให้อีกต่างหาก ดาบปีศาจแคนเดลาเป็นวัตถุจากขุมนรกที่แม้แต่ระดับจุดจบอารยธรรมยังต้องหวั่นเกรง ไม่ว่าคนนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็เลี่ยงการกัดกร่อนจิตใจและจิตวิญญาณของดาบปีศาจไปไม่พ้น ก่อนจะนำไปสู่จุดจบของคนคนนั้นในที่สุด ตั้งแต่หอพิธีกรรมต้องห้ามได้ครอบครองอาร์ติแฟกต์นี้พวกเขาจะเลือกอัศวินแห่งแสงผู้เป็นเลิศที่สุดมาเป็นนายของแคนเดลาเพื่อมั่นใจว่าดาบปีศาจนี้จะอยู่เย็นเป็นสุขไปพักหนึ่งและถูกใช้ในทางที่ดี แต่อัศวินแห่งแสงต่างทยอยล้มหายตายจากกันไปหอพิธีกรรมต้องห้ามจึงรู้สึกอับจนหนทางต่อคำสาปของดาบปีศาจพวกเขาจึงปล่อยให้โจเซฟทำตามใจเพื่อให้อุดทางตันนั้นไว้ชั่วคราว ทว่าการยื่นคำร้องโอนย้ายเจ้าของของโจเซฟนั้นสร้างความตื่นตกใจแก่เหล่าเบื้องบนของหอพิธีกรรมต้องห้ามเป็นอย่างมาก นี่คือบันทึกคำขอแรกของเจ้าของร้านหนังสือ และเขาดันต้องการดาบปีศาจเสียอย่างนั้น จากรายงานของโจเซฟหนังสือที่เจ้าของร้านให้มามีพลังในการยับยั้งดาบปีศาจอยู่ นั่นหมายความว่าเจ้าของร้านหนังสือมีความสามารถในการอยู่ร่วมกับดาบปีศาจมากกว่าเขา ส่วนสาเหตุที่เขาต้องการมันเป็นเพราะว่าเขาเห็นความเจ็บปวดของโจเซฟและอยากยื่นมือไปช่วยเหลือนั่นเอง ถึงอย่างนั้นผู้อาวุโสต่างไม่สามารถมอบดาบปีศาจไปให้เพราะคำพูดของโจเซฟอย่างเดียว โดยเฉพาะเมื่อหอพิธีกรรมต้องห้ามยังไม่รู้ข้อมูลเป็นชิ้นเป็นอันเกี่ยวกับเจ้าของร้านหนังสือคนนี้เลยสักอาย่าง สุดท้ายแล้วหลังการปรึกษาหารือในหมู่เหล่าอาวุโสและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วได้ข้อตกลงว่าควรมีการประเมินอย่างใกล้ชิดคอยเฝ้าสังเกตเพื่อล้วงลึกถึงตัวตนนิสัยเจตนาและความสามารถของเจ้าของร้านหนังสือให้ได้ ลูซี่แคโรไลน์พนักงานพิเศษผู้ที่เบื้องบนของหอพิธีกรรมต้องห้ามส่งมาเธอเป็นรองหัวหน้าแผนกโลจิสติกเป็นอัศวินระดับภัยพิบัติและยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินโดยเฉพาะ ด้วยความที่เป็นลูกเสี้ยวฮาปี้ผู้มาพร้อมกับพรสวรรค์แรกเกิดในการควบคุมจิตใจแคโรไลน์จึงบ่งชี้ดีและเลวได้อย่างชำนิชำนาญ แน่นอนว่าในฐานะรองหัวหน้าแผนกโลจิสติกอาชีพทางการของเธอคือตามเช็ดตามเก็บกวาดงานที่หอพิธีกรรมต้องห้ามและองค์กรอื่นๆเหลือทิ้งไว้รวมไปถึงจัดการความสัมพันธ์กับสาธารณะด้วย ในสายตาชาวเมืองทั่วไปในนอซินสิ่งมีชีวิตทรงพลังเป็นแค่นิทานปรำปราเท่านั้นแคโรไลน์และคนอื่นๆ ต้องงัดทุกกลยุทธ์มาใช้เพื่อปิดบังความจริงและรีบแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างที่จะเป็นการเปิดเผยตัวตนของพวกเขา แคโรไลน์อาจไม่ใช่นักประเมินที่มีฝีมือโดดเด่นที่สุดในหอพิธีกรรมต้องห้ามแต่เธอถูกยอมรับอย่างไร้ข้อกังขาว่าเป็นคนที่สุขุมที่สุดแล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอจึงได้รับภารกิจสุดสำคัญและโหดหินนี้มา ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้โอกาสในการจับตามองและประเมินสิ่งมีชีวิตระดับ เอส หรอกนะ หญิงสาวทวนภารกิจนี้ในใจอีกครั้งในฐานะตัวแทนหอพิธีกรรมต้องห้ามเธอจะพูดคุยกับเจ้าของร้านหนังสือโดยสวมบทเป็นลูกค้าและจดแฟ้มคดีโซนระดับ เอส ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม ให้สุดฝีมือเพื่อเป็นข้อมูลเสริมให้กับเบื้องบนในการตัดสินใจ แคโรไลน์สูดลมหายใจเข้าเต็มปอดจัดแจงตัวเองและเหยียบย่างเข้าไปในร้านหนังสือ ยินดีต้อนรับครับ เสียงของเจ้าของร้านดังขึ้นมาจากด้านหลังเคาน์เตอร์ แม้ว่าแคโรไลน์จะเตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนแล้วเธอก็อดไม่ได้ที่จะวิตกขึ้นมาอีกจนเริ่มหายใจถี่ขึ้นมา ระดับ เอส ตัวตนอันน่าสะพรึงที่เขาลือกันว่าน็อกโจเซฟจนสลบโดยไม่แม้แต่จะขยับนิ้ว ตึกตักตึกตัก แคโรไลน์ได้ยินเสียงหัวใจเต้นรัวจนต้องหยิกมือตัวเองหญิงสาวฉีกยิ้มหวานตามมารยาท สูดลมหายใจเข้าลึกๆและนั่งลงหน้าเคาน์เตอร์หลังพยายามทำใจให้สงบเธอก็มองไปยังเจ้าของร้านหนังสือพร้อมผงกหัวให้สวัสดีค่ะ หลินเจียวางหนังสือลงตาจ้องไปยังสาวสวยผมสีเงินยวงด้วยความทึ่งนี่มันไม่ได้โม้ใช่ไหมเนี่ยหลินเจียคิดในใจ เขาไม่ได้คิดว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้สวยเลิศเลออะไรขนาดนั้นแต่ผมสีเงินยวงของสาวคนนี้ที่เพิ่งเข้ามาในร้านช่วยขับลุกเธอดีเกินไปจนทำให้รูปลักษณ์ภายนอกของเธองดงามจนน่าใจหาย แค่ความงามนี้มันแรงเกินไปจนหลินเจียคิดว่าอีกฝ่ายไม่ควรมาอยู่ในร้านหนังสือโทรมๆนี้เลยสักนิดแต่ควรไปอยู่บนพรมแดงมากกว่า และสิ่งที่หลินเจียให้ความสนใจมากที่สุดคือรอยยิ้มแสนจะเย้ายวนนั้น องศารอยยิ้มท่าทางและระดับความชำนาญนั่น แม้ว่าเพศสภาพที่เป็นหญิงของอีกฝ่ายจะสร้างความแตกต่างเล็กน้อยแต่ความรู้สึกอันแสนคุ้นเคยที่ผุดขึ้นมาอัตโนมัติในใจหลินเจียเป็นของจริงแน่ เมื่อหลินเจียตระหนักขึ้นมารอยยิ้มมืออาชีพก็เปล่งประกาย คนคนนี้ เป็นพวกเดียวกันละสิ คำว่าสวัสดีค่ะอันเรียบง่ายนั่นเปิดโปงเธอหมดแล้วนะ ขายตรงเหรอหรือว่าจะมาขอให้ทำแบบสอบถามดีล่ะ หึ หลินเจียแค่นเสียงในใจ เขาเห็นคนแบบนี้มามากนัก เมื่อคนเหล่านี้มาเคาะประตูนอกจากจะเปลืองเวลาแล้วก็ยังไม่มีความคิดจะซื้อหรือยืมหนังสือด้วย เอาเป็นว่าคนตรงหน้าเขาไม่ใช่ลูกค้าแน่ แถมนอกจากจะไม่ใช่ลูกค้าแล้วเธออาจพยายามทำให้หลินเจียยอมจ่ายเงินด้วย แต่สมญานามอาจารย์หลินไม่ได้มาเปล่าๆสักหน่อย ในเมื่อเธอกล้ามาเคาะประตูฉันต่อให้ไม่ได้มาเพื่อค้าขายแต่เป็น marketing ระดับสูงก็เถอะฉันก็จะทำตัวเหมือนเธอเป็นลูกค้าของฉันอยู่ดี มาเลย หลินเจียกอดอกพลางส่งสายตาหนักแน่นให้ ให้เดานะคำพูดต่อไปก็คือ ขอถามหน่อย ขอถามหน่อยค่ะ แคโรไลน์นิ่งอึ้งจ้องมองเจ้าของร้านหนังสือทั้งยังอ้าปากค้างเขาเพิ่งจะพูดคำเดียวกันกับเธอพร้อมกันเมื่อครู่นี้เอง ล่วงรู้อนาคตเหรอ เธอมองไปยังเจ้าของร้านหนังสือผู้เหมือนกำลังทำสีหน้าซุกซนอย่างไรอย่างนั้น นี่มันคำเตือนตรงๆเหรอหัวหน้าโจเซฟคะไหนบอกว่าเขาเป็นมิตรไงล่ะคะ หลินเจียเผยรอยยิ้มมั่นใจเมื่อเห็นความใจเย็นของหญิงสาวตรงหน้าแตกออกเป็นเสียงเสียงสีหน้าท่าทางที่ไม่เปลี่ยนแปลงของเขากำลังบอกอีกฝ่ายว่าผมรู้ทันคุณนะ อย่างแรกกดดันอีกฝ่ายด้วยท่าทางเหนือกว่าและขัดจังหวะเธอซะ นี่จะทำให้เธอหัวหมุนจนคำพูดไม่มีผลอะไรเลย บทที่หกสิบหกผลการประเมินของหลินเจีย ในการแลกเปลี่ยนหนึ่งครั้งการทำให้อีกฝ่ายตกเข้าไปในจังหวะของตนนั้นสำคัญมาก ทุกบทสนทนาคือการประชันจิตวิทยารูปแบบหนึ่งที่การควบคุมสภาวะทางจิตใจและการใช้คำพูดเจาะลึกเข้าไปในหัวใจของอีกฝ่ายจะนำมาซึ่งชัยชนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลากอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาในจังหวะของตนทันทีเมื่อพวกเขาลังเล และวิธีที่ง่ายที่สุดคือการใช้คำถาม คนคนหนึ่งจะสามารถชักนำอีกคนมาในจังหวะของตัวเองด้วยวิธีต่างๆหรือการเปรยที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นในการขายหรือในโอกาสอื่นการเข้าใจความต้องการและความคิดของลูกค้าอย่างถ่องแท้จะทำให้เลือกทางที่ถูกต้องได้ง่ายกว่าเดิม และหลังจากนั้นก็ตามสำนวนว่าไว้เลยฝ่ายหนึ่งจะจูงจมูกอีกฝ่ายได้ การอธิบายให้เห็นภาพก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าอาจารย์ถามว่าเห็นด้วยหรือเปล่าใครไม่เห็นด้วยยกมือขึ้นอย่างไรก็มีความเป็นไปได้อยู่แล้วว่าจะต้องมีมือยกขึ้นมาบ้าง แต่ถ้าคำถามคือมีใครอยากค้านหรือเปล่าใครจะค้านก็ยกมือได้เลยและก็ไม่มีใครคิดจะยกมือขึ้นหรอกนอกจากคนบ้า ดังนั้นว่ากันตามหลักมารยาทแล้วคำว่าสวัสดี ของคนนี้ต้องตามด้วยคำถามแน่นอน และจากการอนุมานซึ่งผ่านประสบการณ์มาหลายปีของหลินเจียแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือขอถามหน่อย หญิงสาวต้องการจะชักนำบทสนทนาจึงต้องเป็นฝ่ายเริ่มเพื่อจองตำแหน่งผู้ถาม ในฐานะนักสนทนาบำบัดไลฟ์โค้ชและผู้เยียวยาแบบคิดเองเออเองความชำนาญของอาจารย์หลินจึงชัดเจนว่าเขาอยู่ในระดับสูงกว่าคนทั่วไปนัก แล้วจะให้เขายอมเธอได้อย่างไรกัน หลินเจียเท้าคางและเอ่ยอย่างใจเย็นไม่ต้องตกใจไปหรอกครับอย่าบอกนะครับว่าคุณไม่ได้คิดไว้เลยว่าจะเจอกับอะไรบ้างเมื่อเข้ามาในร้านนี้นะแถมคุณเล่นรีบตรงดิ่งมาหาผมขนาดนี้เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าหุนหันพลันแล่นนักสิครับ หากเดินเลียบริมแม่น้ำเดินอย่างไรรองเท้าก็ย่อมมีเปียกการเจอคนอื่นในอาชีพเดียวกันก็ถือเป็นเรื่องปกติ เอาเป็นว่าร้านสุดโทรมนี่ยังเปิดทำการอยู่ดังนั้นการจะเจอเข้ากับคนอาชีพเดียวกันก็เป็นเรื่องที่คาดเดาได้ อีกทั้งหญิงสาวยังมีเจตนาเพื่อโปรโมทบางอย่างจนปรีเข้ามาที่เจ้าของโดยตรงนี่สิที่แปลก หลินเจียคิดว่าเธอน่าจะเป็นคนที่จู่ๆตำแหน่งก็พุ่งพรวดเลยหลงตัวเองจากความสำเร็จที่ได้รับ แล้วคิดว่า skill การพูดจาทำได้ทุกอย่าง การควบคุมและชี้นำบทสนทนาเป็นอะไรที่ติดงอมแงมได้ง่ายมากซะด้วยถ้าคุมบทสนทนากับพ่อค้าแม่ค้าแทนที่จะเป็นลูกค้าได้คงรู้สึกสำเร็จไปอีกขั้นละสิ เฮ้อ เด็กสมัยนี้นี่นะไม่มีความอดทนเอาซะเลยสิเนี่ย แคโรไลน์นิ่งอึ้งเข้าใจได้ทันทีว่าเธอถูกมองออกตั้งแต่แรก ในฐานะนักประเมินมืออาชีพและเป็นตัวแทนพิเศษไปเผชิญหน้ากับระดับ เอส แล้วแคโรไลน์ได้ใช้เวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาในการเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ต่างๆรวมไปถึงในสถานการณ์ที่ถูกเปิดโปงด้วยทว่าเมื่อมันเกิดขึ้นฉับพลันขนาดนี้จะไม่ให้เธอตะลึงงันและหวาดกลัวได้อย่างไรกัน เมื่อทั้งคู่เอ่ยคำเดียวกันขึ้นมาพร้อมกันความรู้สึกขนหัวลุกก็เข้าเกาะกลุ่มเธอ ราวกับว่าหญิงสาวนั้นช่างดูออกง่ายในสายตาเจ้าของร้านหนังสือและทุกความคิดอาจถูกเขาอ่านได้อย่างสบาย ฮ่าฮ่า แล้วประโยคสุดท้ายนั่นถือเป็นคำเตือนเพราะเขาไม่ชอบใจที่ถูกรบกวนเวลาพวกเธอพุ่งเป้าไปที่เขาหรือเปล่านะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ หากทำอะไรให้คุณไม่พอใจ และต้องขออภัยอย่างยิ่งที่รบกวนค่ะ แคโรไลน์สูดลมหายใจเข้าเงียบๆเพื่อตั้งตัวก่อนจะเอ่ยต่อแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆ ที่ฉันต้องถามคำถามคุณมันสำคัญกับฉันและคุณมากพวกเราจะถือเป็นบุญคุณหากคุณยอมให้ความร่วมมือค่ะเพราะอย่างไรเสียนี่ก็ส่งผลต่อนอซินอย่างใหญ่หลวงค่ะ ไม่เป็นไรหรอกหน้าเจ้าของร้านหนังสืออยู่ฝ่ายสงบเสงี่ยมมาตลอดเลยนี่นา เขาอาจแค่มองเห็นแรงจูงใจฉันก็เลยอยากขู่ขวัญและให้ฉันเจียมตัวเฉยๆก็ได้ยังไม่แสดงท่าทีอันตรายอะไรสักอย่างเพราะงั้นคงความเคารพไว้ก็พอ แค่ตอนนี้ไม่ต้องทำตัวเป็นลูกค้าแล้ว นี่คือเสียงในความคิดของแคโรไลน์ เป็นอย่างที่โจเซฟเขียนลงไปในรายงานจริงๆเจ้าของร้านหนังสือมีรูปร่างเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แม้ว่าเขาจะแสดงความไม่พอใจในความพยายามลากตัวเขาออกมาแต่เจ้าของร้านหนังสือยังคงทำเพียงเขย่าขวัญผ่านการปรามโดยไร้การกระทำอื่นนั่นหมายความว่ามีสภาพจิตใจอันเรียบนิ่งและไม่ก้าวร้าว หลินเจียสังเกตเธอหญิงสาวแสนสวยมีเจตจำนงแน่วแน่ถึงจะมีบางส่วนที่แสดงให้เห็นถึงการยินยอมอันชัดเจนก็เถอะ เริ่มจากคำขอขมาแล้วตามด้วยคำถามที่ความสำคัญเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดความอยากรู้อยากเห็น หลินเจียเดาว่าผู้หญิงคนนี้อาจมาเพื่อทำแบบสอบถามจะเพื่อค้นหาสินค้าที่เหมาะสมมาขายก็ดี เพื่อการค้นคว้าโปรเจกต์บางอย่างก็ดี แต่การเอานอซินเข้ามาในบทสนทนานี่ถือว่าบ้าบิ่นดีจริง ฮ่าฮ่า หลินเจียโน้มตัวไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มไหนลองบอกผมมาสิครับว่าเกี่ยวกับอะไร เมื่อเห็นว่าเจ้าของร้านหนังสือไม่ได้ปฏิเสธแคโรไลน์จึงกระแอมไอแล้วถามต่ออย่างระมัดระวังขอทราบหน่อยค่ะว่าทำไมถึงมาเปิดร้านหนังสือที่นี่ นั่นเป็นคำถามจริงเหรอ ไม่ได้มาเพื่อขายสินค้าแฮแต่มาทำการคว้าเพื่ออะไรบางอย่างแน่ๆความสนใจที่จะชี้นำโชคชะตานะครับหลินเจียตอบง่าย ฮ่าฮ่า เขาบอกไม่ได้หรอกว่าตนหลงมิติมาเพราะสิ่งมีชีวิตบางอย่างเลยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขายหนังสือเพื่อเอาชีวิตรอดต่อไปนั่นก็ดูจะขายหน้าเกินไปหน่อย แคโรไลน์นิ่งไปพักใหญ่ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าเจ้าของร้านหนังสือมีความสนใจในการเล่นกับโชคชะตาของมนุษย์และเรื่องราว หญิงสาวจึงชี้ไปข้างนอกและถามอีกถ้าอย่างนั้นคิดยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงนี้หรือคะ เรื่องที่เกิดขึ้นช่วงนี้แก๊สระเบิดอะนะ หรือว่ากำลังคิดจะพัฒนาเขตซากหักปรักพังนั่น แต่ก็มีเหตุผลอยู่ถนนตรงข้ามเขาหลายสายมันเละเทะไม่เป็นท่า สู้พัฒนาไปเลยแล้วโกยเงินกลับภายหลังดีกว่า หลินเจียพยักหน้าน้อยๆพร้อมพึมพำโดยไม่รู้ตัวก็ดีอยู่นะ ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกตัวและสำลักน้ำลายตัวเองแค่แค่ไม่ใช่แล้วครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่างโชคร้ายมากต้องมีคนชดใช้เรื่องนี้ชีวิตน่ามีค่านะไม่ใช่อะไรที่ควรเหยียบย่ำหรือถูกพรากไปได้ง่าย หาฮะเลย หลินเจียได้ยินจากเขาว่าโศกนาฏกรรมนี้เป็นผลมาจากความเลินเล่อของโรงงานที่ไม่ยอมซ่อมแซมมาหลายปี แน่นอนว่าต้องมีคนรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น ไคโรไลน์พยักหน้าและจดไว้ในใจว่าเจ้าของร้านหนังสือไม่ชอบนักเวทมนต์ดำของลัทธิสี่ชาติจริงๆและยืนอยู่ฝ่ายหอพิธีกรรมต้องห้ามอย่างเห็นได้ชัด มีอีกคำถามค่ะรบกวนขอความเห็นส่วนตัวในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้หน่อยได้ไหมคะแคโรไลน์ถาม หลินเจียนิ่งคิดความเชื่อมโยงของคำถามนี้ต่อคำถามก่อนหน้า เธอถามว่าทำไมฉันถึงมาเปิดร้านความคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์แก๊สระเบิดแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันของฉันสินะอาจจะกำลังประเมินคุณค่าของร้านบริเวณนี้อยู่ละมั้ง ผมแตกต่างจากคนอื่นอยู่นะเกรงว่าคุณจะใช้ผมอ้างอิงไม่ได้หรอกครับหลินเจียฉีกยิ้มสดใส ความจริงแล้วผมไม่ได้อยากได้ผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนในการทำเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แค่อบอุ้มความเห็นอกเห็นใจไว้ และหวังว่าลูกค้าทุกคนจะเดินออกมาจากความทุกข์ที่พวกเขาจมอยู่กับมันได้ก็เท่านั้นเองครับ